บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบหก ข้าพเจ้านางสาวฐาปณี ประเสริฐ ก้านตรง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเม โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัตโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานัง เอเตทะโหสิอยังโขภควันภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกัมมยามะ อุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปเจคาถาภาสยามาติ อัตโขตา อัตโขตาเทวตา ไสยถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัชชิตังวา พาหัง ปะสาเยยะ ปะสาลิทังวา พาหัง สัมมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปุตาระหังสุ อัตโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเท อภิวาเทวตา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวันโต สันติเกอิมังคาถัง อาภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตมหะ อิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตสัง คันติ อัตโขอปราเทวตา ภะคะวันโต สันติเกอิมังคาถัง อาภาสิตันตะภิกขโว สมา สมาทหังสุจิตตัง อัตโน อุชุกมะกังสุสารถีวะ เนตานิคะ เหตวา อินทริยานิ รักขันติปัฏฐิตานิ ปัฏฐิตาติ อัตโคอปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลัง เชตวาปริขัง อินทขีลัง โอหันจะมะเมชาเต จรันติสุทาวิมลา จักขุมาสุทันตาสูสุนาคนาคติ อัตโขอปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติอปายะภูมิง ปหายะ มานุสัน เท หัง เทวกายังปริปูเรนสันตีติ อัตโขภควาภิกขุ อามันเตสิเยปุเยนะ ภิกขเวทะสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุง ไสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติอนาคะ ตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภาวิสสันติ ไสยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวตาเทวกายานัง นามานิ <coughs> กิต กิตตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุนาถะสาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสามีติ เอวัมภันเตติโข เตภิกขุ ภควโตปัจจโสสุง ภควา เอตถะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพลังปหิ ปหิต ตตาสมานิตา ปุถุสีหาวะสลีนา โลมหังสา ภิสัมพุโน โอทามนะ สาพุทธาวิปัสสันนะมนาวิลา พิญโยปัญจสตา พิญโยปัญจสเต ยัตตวาวเนกาละวเนกาปิลวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสรณีละเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกโว เตจะอากัปปตะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุละหูยานัง อนันุสสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทขุง สหัสสัง อัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานังมัทสุง อเปเกนัตถะ อเปเกนัตถะมัทธขุง ทิสาสัพพาปุตาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สวเกสรเนละเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิ คิลาหิอุป อนุปุพพโส สัตตะ สัตตสหัสสาวยขา ภุมมากาปิลวัฏเว อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสะหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิน มิตาปัจจสตายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุลลัส สะนิเวสโล นิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยะขานัง ปะ ยิลุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทัตตลัทโถปาสาสติ คันธพานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุปตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหันพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุปตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขภาสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทมานามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทมานามหันพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะ ทิสัง ทะตะละโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชา สมันตา จตุโลทิสา ทัตทันละมานาอัฏฐสุง วเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจะนิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกาลมะเสโถจะ กินนุมันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะ เทวสูโตจะ มาตลิ จิตตเสโนจะคันคโพ นะโอ ราชายโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสะ วัชสา เอเตจันเยจราชาโน คันคพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคู นา ภาสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพล กัมพลัสสตลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทาตาลัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโค โสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสา หรติ ทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะ มัชฌปตา จิตตาสุปนาอิติ เตสะนามัง อภยันตทานาคราชา นะมาสิสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปละวะ หะยันตา นาคาสุปันนา สรณมะกังสุ พุทธัง ชิตวาวชิตะ ละหะเถนะ สมุทัง อสุราสิตา ภา ตโล วาส วัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชา มหา พิสมาอสุราทานะ ทะ คสา เวปจิติสุจิติจะ ปหาลาโทนมุจีสหะสตัญจะภลิปุตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพันธมุปาคมุง สมโยธานิพันติ ภัทพันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโย ตถาคมุง วารุณาวรุณาเทวา โสโมจะยะสะสาสหะ เมตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อา อะสมาจะ ทุเวยมา จันทสูปานิสาเทวา จันทมาคูปุลขิต ขิตา สุริยสูปสานิ เทวา สุริยมาคูปุลขิตา นักขันตานิปุลขิตวา อาคู มันทวลา หากา วสุนางวาสุนางเศโถสก สโกปาคะปุลินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชลมัคคิ ชลมัคคิ สิขาลิวะอลิทกาจโลชาจะ อุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ จตุ อัจจุตาจะอ เนชกา สุเลยะรุจิราคูอาคูวาส วะเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหาลโยเทวา เยจโลหิตวาสิโน ปา ลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหา อรุณา อาคู เวคณสาสหะ โอทาตคันหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตา หาละคชา มิสกาจะยะ สัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โอทิสาอภิวสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตามายา อัฏฐกาจยสัสสิโน สัมพิตกามาละเสถา โชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมิตา ทัสเสเตทัสทากายา <coughs> สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสถิสาสหะ ปวุทธชาติมะขีลัง โอคตินะมหาสวนัง มหาสวัง ทักเขโมตะ คะตะลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุภามาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมันโตสห สันนังกุมาโลติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานัง มหาพัมมาพิ ติ ทัตติ อุป อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายายสัสสิโส ทะเสเตทะส ทะ เส ถะ อิสลาอาคู ปัญจกวะ วัตติโนเตสัญจะ มัชฌโตอาคา หาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพ อภิ กันเต สินเทเทเวสพัมมะเก มหาเสนาอภิ กามิ ปัสสะกันหาสะมัทธิยัง เอถะคัน หะทะ พันธะทะ ลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโว <coughs> มุจจิถะโกจินัง อิ ติตัถะมหาเสโน กันหาเสนังอปา สยิปานิตา ปานินาตละมาหัจจะ สลังกัตวานะ เพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโธ อะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายัง อภิญญายะ ววคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สวเกสรเนระเต มาลเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาวนัง วีระคา วีตะ ลาเคหิปกามุง เนสังโล โลมันปิยูชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ